ไพรของลุงยศสุนทรไม่ได้ผลจริงเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ น่าสงสารมากเลยแต่ว่าเป็น เป็นเป็นโชควาสนาจริงๆครับที่ทำให้คุณป้าที่ช่วยคุณป้าได้ด้วยจริงๆได้จริงๆเนี่ยครับ
เนี่ย ฝนตกตกมีหม้องอยู่บ่บุแหล้ว นี่ล่ะอุโมงค์อันนั้นน่ะ
ครับ
อุโมงค์ต้นฉำฉาเนี่ย
อืม
เอาซ้ำนี่ก็เอิ้นอุโมงค์
อืม เอาเวลาดอกสำสามันงามเดะล่ะเจ้าของ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปเวลารับปริญญาปริญญา
โอ้มีฮอดอาคารสัตว์ทดลองพุ่นล่ะ ไปเบิ่งงัวห้าตาหกขาบ่ สัตว์ทดลอง
อืมครับ ก็เป็นลูกสาว
สวนอันนี้ฮอดบ่มีหม้องนั่งหลายนะ
มีอยู่ถ้าฝนบ่ตก
แต่ว่าคือจุดประสงค์คนมาแล่นออกกำลังกายอ้อมสระนั่นแหม
อืม
เขาบอกว่ารอบสระนี่ก็ประมาณสองกิโลเมตรว่าซั้นว่า
มันบ่ได้มีศาลาเนาะ เอ้ยปลาแหมเป็นตาย้านแท้
ชมวิว ถนนมิตรภาพนี่เด้ถนนมิตรภาพ <laughs> คันเห็นถนนมิตรภาพนี่ มันคือจั่งสิได้เมียบ้านแล้วเดะ
ไกล
นั่นเด้ เด้ทางออกแหม แม่นบ่ล่ะ อันก็เป็นประตู
อืม
เออ นั่นล่ะ
บ่มีวงเวียนซ้ำ
เป็นทางออก เอาสิไปหาวงเวียนเฮ็ดหยัง
เอาจักแหล้ว อยู่หั้นก็เห็นวงเวียน อืม
หาทางเลี้ยวคืนเป็นหยัง
สิเลี้ยวไปหยัง
เอ้า ก็สิคืนไปหม้องเก่าพู้นแหล้ว บ่มีหม้องไปแล้วเดะนี่ เขาว่าสิมาสวนสุขภาพ บ่ บ่มีหม้องนั่งแหม ฝนตกแหม
ขี่รถชมวิวอยู่นี่
เอ้า
น่ะผักตบเห็นบ่ มีฮอดดอก
อืม สะเอิ้นสะออนบ่เคยเห็นผักตบ
หาเก็บเห็ดบ่เราอยากเห็ด ปลาบักเล็บแมว
ครับ มีความหวังแล้วเนาะ
อาคารเฉลิมพระเกียรติ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน
อู้ยหม้องรับปริญญา พวกก็ญ้อนคนได้ไปถ่ายรูปรับปริญญาอยู่ป่า อั่น อยู่อุโมงค์อันนั้นล่ะแหม อาคารรับปริญญามันล่ะอยู่นี่ เราขี่อ้อมไปนี่ก็สิเป็นมหาลัยตั่ว
ตั้งแต่วันที่
อันนี้ก็ทางรอบมหาลัย
เก้ามีนาคมนี้เลย
มันสิ
สวนสุขภาพ อ่างสุระสอง เป็นสวนสุขภาพเนาะจ้ะ อั่น พามาเบิ่งบรรยากาศมาชมวิว ยามมื้อแลงเขาเจ้า เขาเจ้ามาแล่น แล่นรอบ รอบอ่างนี่ เขาเจ้าว่าระยะทางประมาณสองกิโลเนาะ กว้างขวางร่มรื่นดีอยู่ มื้อนี้ อั่น อ้อมช้อยมาปรากฏว่าฝนตกเดะ ฝนพึ่งเซาไป เมื่อกี้นั่งอยู่ในรถอยู่ฝนยังรินรินอยู่ เออ ตอนนี้ฝนน่ะ ฝนได้เซาตกแล้ว อันนั้นเป็น อุโมงค์ดอก อ่า ดอกอิหยังน้อพี่น้อง แม่นต้นสำสาบ่ เมื่อกี้ เห็น เห็นอยู่ในอันนั้นเพิ่นบอกน่ะ อุตส่าห์จำชื่อไว้ แต่ว่าจำบ่ได้คือเก่า อุโมงค์ดอกอิหยังดอกพี่น้อง แม่นต้นสำสาบ่ ต้นหมากสำสาบ่ งามงามเวลาเขาสงสัยมันสิออกดอกประมาณเดือนกุมภาเพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์ว่า ถ้ามาเดือนกุมภาจะสวยมาก แสดงว่าดอกเพิ่นสิออกเดือนกุมภาเนาะจ้ะ เอ้ยบรรยากาศรอบข้าง มาท่าลูกสาวสอบลูกสาวสอบบ่ายโมงจนฮอดสี่โมงแลง จักสิไปอยู่ไสเด้อมื้อนี้ก็เลย พามาชมบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำของ มหาลัย